ของมาแล้วครับพี่น้อง โอ้ได้แม่เพิ่นสั่ง บ่อ วี ไอ พี ระดับให้เอ็น นะครับ เพิ่นบ่ได้รับเหมาติโทราชอาณาจักร
สั่งสวยงามแน่
อ้ายหยวก อ้าว
มันยังไม่มีที่ล็อกมันเนาะมันก็งับมา
ดูนะครับ กี่บอนี่ ต้องตรวจดูทุกอันครับพี่น้อง ได้แบบเพิ่นสั่งมาจากกทมป่ะนะ ของเซคันด์แฮนด์ มือฉวง เหมือนใหม่ครับ สภาพกิ๊กกิ๊ก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นบ่ เปิดไฟดูดวง แถมผ้าใบ จึบจึบโอ้ กี่ที่นั่งทั้งหมด หมดแล้วอ่ะ
เรียงกันให้สวยๆหน่อยลูก เรียงกันให้สวยๆนะคะ สามารถจะถ่ายภาพไงเอาลง เดี๋ยวเรียงกันก่อนแล้วก็ ถ่าย จะอีโมหน่อย อีโมหลักผักนะ เออเอาเอาให้สวยหน่อย
โอ้จุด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 
จะได้เรียบเออให้ให้สวยงามจะได้ถ่ายภาพ เอาลงดีๆสวยๆ อากาศ
ยับไป เอาบอลลูกออก
อยากออกมาเออมันเรียงกัน
อ๋อเก้าล็อก
เดี๋ยวก็ดีครับ กินได้
อ้าวมันคือไม่ล็อก
เป็นไรมันไม่หรอก
มันต้องล็อกตัวขึ้นยังไง
ไม่รู้นั่นนะครับผม
เออ
สูตรสูตรให้มันเสมอ
มันมันจะมี
สูตรให้มันเสมอกันแล้ว
แล้วนั่นละว่างไว้ใช่ไหม
ตั้งแต่มันต้องให้มันเสมอกันจะได้ถ่ายภาพนะสูตรอันนี้เข้าไปจักหน่อย
ติดไม่ได้ อันนี้ อันนี้คือเบาะหลังบ่
บอลหลัง
นั่นบ่หลัง
เออนั่นล่ะ
นี่เรียนไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เก้านั่นล่ะ
เจ็ดแปดเก้าเก้าเบาะสิบสิบเอ็ดกับข้างหน้า
เดี๋ยวบอกคนขับ
อันนี้เด้สูตรจักหน่อยนะลูก
นะครับพี่น้อง
นี่ใส่นี่มาส่ง
ข้าวมาเย็นครับ
ตั้งไว้นี่
อ่าเนื่องจากนะครับ แต่ว่าของนั่นผมบ่รู้จักราคาได้เพราะว่าบ่ผมมีหน้าที่ส่งซื่อ
ครับผม
ไปรับมาจากร้อยเอ็ด
บ่ว่าเขาส่งมาแต่กรุงเทพบ่ครับบ่รู้คือกัน
โอ้พี่น้องครับคุณนะ
ผมมีหน้าที่มาส่ง
บอ วี ไอ พี แล้วจ่ายค่าไอ้นั่น
เบาะ วี ไอ พี อย่างดีเลยจ้ามาแล้วค่ะของน้องข้ามคูนนะคะ มาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่าส่งสองพันห้าร้อยบาท
ฮะ
ส่งเรียบร้อยแล้ว
ค่าส่งสองพันห้า
สองพันห้าลูกเอาคือออกแค่ เอามันคือเป็นแม่แม่เหรอแป๊ะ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 
ฝั่งนี้คือไม่เป็นน่ะ
นั่นแหละก็เป็น
ปิดดิ
เป็นไร โอเค
อืม
สวยมากเลยสี สีน้ำตาล
น้ำตาล ครีมน้ำตาล
สวยมาก
สภาพก็แปดสิบเก้าแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง ของมือสองเอามาใส่รถตู้คันในแม่แกตอนนี้ไปโมดิฟายอยู่ ทำสีทำอะไร
มีไฟไหมค่ะพี่น้องค่ะ
แต่ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ
เอา
อีกน้อยก็ดี
เลขบัญชีมา
ครับรับทั่วทั่วไทยพี่น้องผู้ใดจ้าง
อ่าใช้
ผู้ใดสิรับจ้างรับใบ ติดต่อในแม่สุภาพโดยตรงครับ
ส่งบ่ได้ ส่งโลกมั้ง
ช่วงลม ลมลมไม่โจอ่ะ ช่วงเนี้ย
ต้องไหนพวก
พวกผ่ามั้ง
อ๋อ
นะครับ รับจ้างทั่วไทย รถตู้ วี ไอ พี สิ โอ้แถม แถมผ้าใบครับผ้าไล่พร้อม เอา คุ้มทำไม โอ้ยไม่คุ้มหรอก พี่น้องบอสวยบ่สีเดียวกันกับไอ้นั่นเลย กับตัวเดิม แต่มันล็อกมันทำไมไม่ล็อกมันล็อกมันทำไมไม่ล็อก ขึ้นห้องกันตกใจเลยนะครับพี่น้อง เขาเสร็จเลยมันบ่เสร็จเดียวกันเลย แต่ในตัวรถ มันออกครีมน้ำตาลครับพี่น้องสวยงามตามท้องเรื่อง
มาก่อน
ผู้ใดอยาก เหมา อยากยังติดต่อได้แม่สุภาพโดยตรงนะครับ เบอร์โทรเบอร์โทรอะไร
ผู้ใดสนใจทักมาเลย
เบอร์โทรหยัง
โอเคเบอร์โทรถามเขาหนึ่ง
เบอร์โทรเจ้าไหม
โอ้ ศูนย์เบอร์โทรคอยบอกศูนย์เก้าห้า
โอ้ยยังมีภาษา อ่า
สองสามห้าหนึ่งสี่เก้าสี่
สองสามศูนย์เก้าห้าสองสามห้าหนึ่งสี่เก้าสี่
ศูนย์เก้าห้าสองสามห้าหนึ่งสี่เก้าสี่
ครับ
สวยมากสวยบ่พี่น้อง
ติดต่อได้โดยตรงแล้วครับ
เอามาคุ้มบัดนี้มาคุ้มคุ้ม
ราคายังขอราคาเหมาทั่วประเทศย่อมเยาครับ น้ำมันเติมเอง
เดี๋ยวถ้ารถเสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวนี้ไปใส่เลย
อืม
เอาตัวนี้ไปใส่
เป็นบ่มือสองครับพี่น้อง แต่ว่าราคาก็กลางๆครับบ่แพงปานใดเด้พี่น้อง เจ้าคันไปสั่ง
สามพันเก้า
ถ้ามือหนึ่งเท่าไหร่
มือหนึ่งประมาณห้าหมื่นห้า
เอาเกินกันหมื่นหก
อันนี้สามพันเก้าแต่ว่าลดลด
อะไรสามพันเก้า
โอ้สามหมื่นเก้า
โอ้
สามหมื่นเก้าแต่ว่าลดลดให้ลดให้ว่าเหลือจากสามหมื่นเก้าเหลือสามหมื่นหก
ลดเหลือ ลดสามพันครับพี่น้อง ติดต่อได้แม่โดยตรงเลยครับ ตามเบอร์ที่นายแม่บอกเอาไม่ได้แม่
ต่อเลยค่ะติดต่อเลยผู้ใดอยากได้สร้างเลยค่ะ
เบอร์ไม่เนี่ย
ศูนย์เก้าห้า สองสามห้า หนึ่งสี่เก้าสี่ติดต่อจากคุณแม่สุภาพได้เลยค่ะ
ครับผม รับเหมารถตู้ทั่วราชอาณาจักรครับที่ไปใส่ขึ้นเหนือล่องใต้ขึ้นใต้ล่องเหนือ
เอออันนี้คือ ค่ะสมมติเรียบร้อยค่ะถ้ารถตู้ทำสีเสร็จแล้วเรียบร้อยผู้ใดอยากเหมามาเหมาเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้ตกแต่งเหมือนคันใหม่ไปเลยจ้ะ
อืม โอ้ทำบี้
อ่าเพราะว่าอุปกรณ์ที่ที่เราจะเปลี่ยนถ่ายน่ะมาหมดแล้ว
อืม
มีไฟมีกระจกมีอ่ะสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังคือ ซื้อมาสำเร็จรูปหมดแล้วค่ะ
อืม อืม
มีแต่จะเอาไปตกแต่งใส่ ให้ทำเสร็จสีเสร็จก่อนทำสีเสร็จแล้วก็เราจะเอาไปตกแต่งรวมทั้งหมดเหมือนคันใหม่เลย
ครับ ครับ อืม
บัดนี้กาคันผู้ใดสิอยากรับเหมาใครอยากเหมากะมาเหมาเด้อค่ะเด้อเชิญได้ราคาเขามาคุยกันเรา
ต่อคุณแม่โดยตรงจะเหมาเป็นรายวันหรือจะเหมาเป็น
ถ้าจะเหมาเป็นรายวันหรือจะเป็นกี่วันก็แล้วแต่ค่ะ มันเหมือนใหม่หมดค่ะตอนนี้รถตู้
หรือจะจ้างไปเล่นร่วมหรือจะจ้างไปเล่นร่วมนำอาจารย์ดนตรีไปปะ
ค่ะ ค่ะเพราะเป็นยัง
ทั้งดีเลยเนาะ
ได้หมดได้หมดค่ะ
โอ้
ข้ามพูนหนึ่งค่ะข้ามพูนหนึ่งค่ะ
ครับ สำหรับศิลปินผู้ใดต้องการนะครับ ขาดรถตู้อยู่ติดต่อได้แม่นะครับรถตู้สวยครับ
ใช่ใช่ใช่ ขาดรถตู้ขาดขาดรถตู้มาติดต่อกับทุกอย่าง
ตอนนี้ไปบิ้วมาเต็ม steam แล้วครับ
บิวมาแล้วค่ะบิวบิวไม่เบิดทุกอย่าง
เฮ็ดสีภายนอก เฮ็ดสีภายในแล้วก็โอ้
ข้างในเป็น วี ไอ พี หมดเลยค่ะ
โอ้
วี ไอ พี หมดเลยทั้งเบาะเบาะก็ วี ไอ พี เนี่ยมาส่งวันนี้เลย
เดี๋ยวขาดแต่เครื่องเสียงเดี๋ยวเครื่องเสียง
ขาดแต่เครื่องเสียงค่ะเดี๋ยวเครื่องเสียงได้
เดี๋ยวไปติดต่อ
จ้างวากันไหม ตอนนี้เราเอาไว้นี่ก่อนเพราะว่าถ้าทำสีเสร็จเราเอาไปใส่เลยค่ะ
มัน อืม ครับ
อุปกรณ์การแสดงมาหมดทุกอย่างแล้วตอนนี้
เอา ติดต่อได้แม่ได้เลยครับพี่น้องผู้ใดอยากสนใจก็มา
ไฟ มีไฟมีสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังข้าง
โอ้
แล้วก็เปลี่ยนไฟ มาหมดแล้วอุปกรณ์มาหมดทุกอย่างแล้ว รอแต่ว่าให้สีทำเสร็จแล้วเราเอาไปใส่
อ๋อครับเอาครับ
ให้เขาติดให้เลย ก็จะเป็น
เอาพี่น้องผู้ใดสนใจก็
ของใหม่
ติดต่อมาในแม่สุภาพโดยตรงเลยครับ
ค่ะ
หรือเฟซ
โอเคค่ะ
สุภาพนามวงษา
ค่ะ
เหมารถตู้
ค่ะ
สิเปลี่ยนธุรกิจใหม่แล้วครับเป็นนี่
<laughs>
<laughs> เอาคลิปนี้ไปซ้ำนี้แหละคลิปหน้าพอกันไหม
เพราะว่าขั้น ขั้นไม่เอาไปตกแต่งเป็นหิ้งเป็นรถผ้าแล้วค่ะเพราะว่าขั้นเก่าเฮาก็ต้องเอามา
อ่า
modify
ๆเออ
modify ให้เป็นของใหม่แล้วก็รับจ้างทั่วไป
เรียนรับจ้างแม่น จอดไว้ซื่อก็สิบ่มีรายได้เนาะ
ตรวจไปซื้อๆบ่มีรายได้ค่ะพี่น้องเพราะว่าโอ้เบิดไปหลายแล้ว
ครับครับเอาแค่นี้แหละครับพี่น้องติดต่อได้ครับ
บ่ธรรมดา ค่ะ
ที่ Facebook สุภาพนามวงษาหรือว่าสุครัวสุภาพแม่ครัวลำเพลินเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบายครับ
ค่ะได้ค่ะได้